คุณเป็นคนหนึ่งไหมคะที่เคยรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนไม่ดี ตัวเองเป็นคนนิสัยที่แย่นะคะวันนี้ครูจะมีเคล็ดลับให้เราเลิกพฤติกรรมและนิสัยแบบนั้นนะคะ คุณชอบพูดถึงบุคคลที่สามในทางไม่ดี หรือเรามีเพื่อนเราก็ชอบนินทาเพื่อนไม่เคยให้กำลังใจไม่เคย support ในสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆ อารมณ์ฉุนเฉียวไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้นะวันนี้ครูแดนนี่จะบอกว่าให้ทุกคนนะถ้าคุณอยากสำเร็จนะให้ทุกคนนะ control ควบคุมความรู้สึกของตัวเองนะให้อยู่ในแนวทาง ถ้าคุณอยากสำเร็จนะวันนี้คุณจะต้องควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของคุณให้ได้นะคะให้อยู่ในลู่ของตัวเองไม่พาดพิงไม่พูดถึงบุคคลที่สามไม่ว่าเราจะรู้สึกชอบหรือไม่ชอบบุคคลเหล่านั้นก็ตามแต่นะคะให้เรานะคะรักษาสภาวะทางอารมณ์ของเราให้อยู่ในแดนบวกบวกหรือให้อยู่ในลู่ของเราเพราะการที่เรานะคะไปสนใจใส่ใจคำพูดพลังงานลบๆพวกนั้นนะคะอีกไม่ช้าอีกไม่นานเราก็จะกลายเป็นคนแบบนั้นอย่างเช่นคนที่เขาพยายามที่จะทำให้เราเป็นแบบนั้นในคำพูดพูด ถ้าเราไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกได้นะเราก็จะกลายเป็นคนคนนั้นในแบบฉบับที่ผู้หวังดีเขาพยายามพูดให้เราเป็นในสิ่งนั้นนะวันนี้คุณแดนนี่บอกว่าถ้าคุณอยากสำเร็จพยายามนะคะควบคุมอารมณ์ตัวเองให้อยู่ในแดนบวกไม่พูดไม่สุงสิงไม่ใส่ใจกับคำพูดลบๆแล้วคุณจะเจอความสำเร็จบนโลกของออนไลน์ได้แบบง่ายๆสบายๆนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะเพื่อนๆฝากกดติดตามครูแดนนี่ออนไลน์เอ็กซ์เพิร์ทนะคะ